สวัสดีครับ CoachJackyFX.com ครับสำหรับคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของ UnicornDashboard ในสัญญาณการใช้งานของ Signal ครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้เกี่ยวกับสัญญาณ ซี เอส เอ็ม และ Parabolic เอส เอ อาร์ ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น option เสริมขึ้นมานะครับ เป็นเกี่ยวกับการใช้งานสัญญาณ D เปอร์เซ็นต์ เอฟ ดี อาร์ เอส ไอ แล้วก็ ซี ซี ไอ ครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนครับสำหรับสัญญาณ D เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะครับ D เปอร์เซ็นต์ คือสัญญาณการซื้อขายที่มีการ generate เส้นแนวรับแนวต้านของค่าเฉลี่ยของกราฟขึ้นมานะครับ เทคนิคการเทรดของ D เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรานำสัญญาณ Pivot มาเป็นค่าเฉลี่ยการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับ ซึ่งสัญญาณ Pivot ครับจะถูก generate ขึ้นมาใหม่ทุกวันของค่าเฉลี่ยการวิ่งของกราฟในสกุลเงินนั้นๆครับ ค่า Pivot คือค่าเฉลี่ยกลางครับ ถ้าราคานะครับยืนเหนือค่าเฉลี่ยกลางขึ้นมานะครับ สัญญาณการซื้อขายฝั่ง buy ก็จะได้เปรียบกว่าฝั่ง sell ครับ ถ้าราคาปัจจุบันครับอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยกลางของเส้น Pivot ครับ สัญญาณการออก order sell ก็จะได้เปรียบกว่าฝั่ง buy นะครับ และใน indicator ชุดนี้ครับยัง generate เส้นแนวรับแนวต้านขึ้นมาอีก สาม เส้นครับ ได้แก่เส้น resistance หนึ่ง resistance สอง แล้วก็ resistance สาม ในฝั่งของ support ครับ ก็คือเส้นแนวรับนะครับ ก็จะมี support หนึ่ง support สอง และ support สาม ในสัญญาณตรงนี้นะครับ เราจะมีสีมาให้ทุกท่านได้ดูประกอบกันนะครับ ซึ่งสีในช่องของ D เปอร์เซ็นต์ เอฟ ดี อาร์ เอส ไอ แล้วก็ ซี ซี ไอ จะเป็นสีที่แสดงออกให้เห็นว่าถ้าเป็นสีเหลืองหรือสีทองนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณการ sideway ซึ่งกราฟยังไม่เลือกทางครับว่าจะไปในทิศทางไหน ถ้าราคานะครับอยู่ในช่องของ D เปอร์เซ็นต์ เป็นสีเขียว แสดงว่าตอนนี้ครับสัญญาณการซื้อขายเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปเหนือเส้น resistance หนึ่ง ทะลุแนวแนวต้านหนึ่งขึ้นไป เพื่อจะไปต่อที่แนวต้านสอง และแนวต้านสาม ก็จะเป็นสีเขียวสัญญาณ Signal ฝั่ง buy ก็จะมาครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยขึ้นไปเหนือ resistance สาม สัญญาณ Signal ของ Dashboard ก็จะไม่ส่งสัญญาณให้เราเข้า Order Buy นะครับ ส่วนฝั่ง Sell เช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถที่จะดูสัญญาณตรงสีได้ด้วยครับ ถ้าเป็นสีชมพูนะครับ ก็แสดงว่าราคาณปัจจุบันนี้อยู่ต่ำกว่าเส้น Pivot ลงมาครับ และทะลุเส้น Support หนึ่ง เพื่อจะไปต่อ Support สอง และ Support สาม ถ้าเกิดว่าทะลุ Support สาม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นสัญญาณสีแดงเข้มนะครับ Signal ก็จะไม่ออกครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้ราคามันอยู่ต่ำกว่ากรอบค่าเฉลี่ยที่ทาง indicator ชุดนี้เขาได้ generate ขึ้นมา ก็จะเป็นสัญญาณ Signal ของการใช้เส้น Pivot แล้วก็ Resistance และ Support มาช่วยในการกรองสัญญาณครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากรู้ในการดูกราฟครับ ท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลด Indicator ชุดนี้ได้ในระบบของ โค้ชแจ็คกี้ เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าหลักในระบบนะครับ แล้วก็จะมีการดาวน์โหลด Indicator ชุดนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดคำว่า DooDee Pivot ขึ้นมาครับ กดดาวน์โหลดครับ ไฟล์ของ Indicator ชุดนี้ครับ ก็จะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ ให้ท่าน Copy นะฮะ แล้วไปที่ เอ็ม ที โฟร์ ครับ เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาปุ๊บ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยไปไว้ที่ไฟล์ Open Data Folder แล้วก็คลิกไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ ให้ท่านไปที่ Indicator ครับ แล้วก็วาง Indicator ชุดนี้ไปในโฟลเดอร์ Indicator Indicator DooDee Pivot ก็จะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ Indicator เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับ ให้ท่านกดตรง Navigator นะครับ จะมีตรงนี้เป็นคำว่า Indicator ในครั้งแรกครับที่เรา Copy ไฟล์ไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ Indicator มันจะยังไม่โชว์ตรงนี้นะ ให้เราคลิกขวาแล้วก็กด Refresh เราก็จะเจอ Indicator ชุดนี้ครับ ชื่อว่า DooDee Pivot ถ้าท่านเปิดกราฟขึ้นมาครับ และเลือก Template Red Green นะครับ ท่านก็จะเห็นกราฟของท่านนะครับ ปรากฏอยู่ที่หน้ากราฟครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านดึง Indicator ชุดนี้เข้าไปใส่ในกราฟครับ ท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับ เส้นเส้น Pivot นะครับ ก็จะแสดงเป็นเส้นค่าเฉลี่ยให้เรานะครับ แล้วเขาก็จะ generate เส้นแนวรับแนวต้านในแต่ละวันให้เรานะครับ ก็คือ มี resistance หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ support หนึ่ง สอง สาม ให้เราครับ ท่านสามารถที่จะดูช่องของช่วงเวลานะครับ เป็น period ด้วยว่าวันนี้ครับ อย่างเช่นกราฟที่ผ่านมานะครับ ก็คือกราฟของวันศุกร์เนี่ย เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยกลางเนี่ย ก็คือเปิดเปิดมาอยู่ที่ราคานี้ สองหกสองเก้า แล้วราคาครับขึ้นไปนะครับ ไม่ทะลุ resistance หนึ่ง นะครับ ที่เป็นราคา สองหกสามแปด แล้วเขาสามารถที่จะกดดันราคาของกราฟทองคำนะครับ ลงมาที่อยู่ใต้เส้น pivot ครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไป เจอเส้น pivot แล้วนะครับ ก็กดกราฟลงมาทะลุ support ลงมาครับ ก็จะเป็นอิทธิพลของแนวรับแนวต้าน ซึ่งเราจะเห็นว่าในกรณีที่ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบ resistance หนึ่ง กับ support หนึ่ง แสดงว่าราคาเนี่ยยังไม่โฟกัสในการเลือกทางนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลง เพราะฉะนั้นครับ ถ้าราคาอยู่ในช่วงนี้ เราสามารถที่จะรอคอยก่อน ให้มี volume ในการซื้อขายของตลาด และเราสามารถที่จะ follow trend ไปได้ แต่ถ้าราคาอยู่ใต้เส้น pivot อิทธิพลขา sell ก็จะมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าเนี่ยเขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปไม่ได้ เส้น pivot ก็จะเป็น indicator อีกตัวหนึ่งครับ ที่จะบ่งบอก แรงหรืออิทธิพลการซื้อขายของกราฟในแต่ละผลิตภัณฑ์ เราสามารถที่จะ เลือก time frame ในใดก็ได้นะครับ ในแต่ละช่วงเวลา เส้น pivot ก็จะเป็นเส้นราคาที่คงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะเปิดกราฟในวันถัดไป เส้น Pivot ก็จะ generate ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยในแต่ละวันให้เราได้ประเมินสถานการณ์ของกราฟในแต่ละกราฟกัน ก็แสดงออกมาเป็นสีครับ ตรงช่องของ D เปอร์เซ็นต์ ให้เราเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองอยู่แสดงว่ากราฟยัง sideway เพื่อจะรอทิศทางครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นสีชมพูเขาจะมีอิทธิพลในทิศทางขาลงเนี่ยได้มากกว่า อันนี้ก็คือ indicator อีกตัวหนึ่งนะครับของโปรแกรม UnicornDashboard ที่เราจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์สัญญาณกัน เรามาดูถัดไปกันนะครับ หลังจากในช่องของ D เปอร์เซ็นต์ หรือค่าเฉลี่ยของ Pivot นำมาวิเคราะห์แล้ว เรายังมีนะครับ การใช้ indicator อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ Fibo นะครับ ถ้าใครที่เคยใช้สัญญาณการการตีเส้นของแนว Fibo เราก็จะเห็นว่าในเส้นของแนว Fibo ในแต่ละตัวเลขจะมีค่านัยยะสำคัญของตัวเลขแต่ละตัวเลข ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยทางผมเองเนี่ยได้นำ Fibo Day นำมาตีค่าเฉลี่ยให้เราเห็นว่าแนวโน้มหรืออิทธิพลของกราฟจากการเคลื่อนที่ของกราฟในแต่ละวันนะครับเขามีแนวโน้มหรือการเคลื่อนที่แบบไหน ถ้าวันนี้ครับกราฟเนี่ยวิ่งไปในทิศทางขาขึ้น แท่ง Day เนี่ยจบแล้วปิดแท่งเป็นแท่งสีเขียว แสดงว่าแรงซื้อของวันก่อนหน้านี้เนี่ยส่งผลทำให้ในวันนี้นะครับแนวโน้มหรือทิศทางของกราฟ ถ้ามีอิทธิพลส่งมาจากเมื่อวาน เขาจะยังมีโอกาสขึ้นอยู่ เราเลยนะครับใช้ Fibo นะครับมาตีใน time frame day ครับ ถ้าวันนี้ครับ Fibo เนี่ยหรือราคาเนี่ยเขายังอยู่ในในช่องของค่าเฉลี่ยที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด แสดงว่าแนวโน้มหรือทิศทางของกราฟเนี่ยยังไปในทิศทางขาขึ้น ซึ่งทิศทางขาขึ้นครับ เราจะใช้ค่าเฉลี่ยตรงนี้ครับ เอาเส้น Fibo เนี่ยมาคำนวณ แล้วก็มามาตีเป็นสัญญาณ Signal ให้เราครับ สัญญาณ Signal ก็จะมีสัญญาณ Signal Buy แล้วก็ Signal Sell ถ้าวันนี้ครับเราตีจาก หนึ่งร้อย ลงมาศูนย์ ถ้าราคาอยู่เหนือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นไป จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แสดงว่าอิทธิพลขาขึ้นเนี่ยยังมียังมีแรงต่อเนื่อง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่านะครับ มันต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงมาของเส้น Fibo Day ในในในวันก่อนหน้านี้ เราจะพักมือนะครับ แล้วก็รอคอยกราฟเฉลยก่อนว่า ราคาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเนี่ยไปในทิศทางขา sell ได้ไหม ถ้าราคาอยู่เหนือ หกสิบเอ็ดจุดแปด อิทธิพลขา buy ยังยังได้เปรียบ แต่ถ้าต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงมา เราก็จะรอคอยก่อน เพราะว่ามันเข้าสู่โซน sideway ถ้ามันต่ำกว่า สามสิบแปดจุดสอง ลงไปของวันนี้ครับ เราสามารถที่จะแก้ไขออเดอร์ฝั่ง buy ของเราได้ อันนี้คืออิทธิพลฝั่งขาขึ้นที่มีการขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอิทธิพลฝั่ง sell เช่นเดียวกันครับ ถ้าวันนี้กราฟในก่อนหน้านี้เป็นแท่งสีสีแดง แล้วราคาในวันนี้อยู่ต่ำกว่า สามสิบแปดจุดสอง แสดงว่าอิทธิพลขาลงของแท่งเทียนกราฟนี้ ก็จะมีการลงอย่างต่อเนื่อง จนไปถึงครับลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะเป็น Fibo ที่เราเราตีค่าเฉลี่ยแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งนะครับที่เขาเกิด overbought และ oversold มีการซื้อหรือขายมากจนเกินไปในวันนั้นนะฮะ นี่ก็เป็นการใช้สัญญาณ Fibo นะครับมาตีใน time frame day ของแท่งเทียนในใน time frame day ก่อนหน้านี้เพื่อมาวิเคราะห์สัญญาณการซื้อขาย เพราะฉะนั้นราคาค่าเฉลี่ยที่แสดงผลออกมาในช่อง ก็จะแดงแสดงออกมาเป็นตัวเลขให้เราเห็น และก็เป็นสีให้เราเห็นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นสีเขียวครับเราสามารถ follow trend ฝั่ง buy ได้ ถ้าเป็นสีชมพูครับเราสามารถ follow trend ฝั่ง sell ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเข้มของฝั่งสีแดง หรือเป็นสีเข้มของฝั่งสีเขียว มันจะเกิด overbought และ oversold เกิดขึ้น เราจะไม่ follow ต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณอีกตัวหนึ่งใน UnicornDashboard ที่มาใช้แสดงผลในหน้าของ Unicorn กัน อีกตัวหนึ่งครับ เป็นการวัดแรงโมเมนตัมของ อาร์ เอส ไอ หรือที่เราเรียกว่า Relative Strength Index อาร์ เอส ไอ ครับ ก็จะเป็นอีก indicator หนึ่งนะครับ ที่มีคนนิยมใช้ เพราะว่ามันเป็นการวัดค่าของโมเมนตัม เราจะใช้ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ มาเป็นตัวตัวกลางหรือตัว main ในการวัด ซึ่ง อาร์ เอส ไอ ที่เราเห็นครับ ถ้าอิทธิพลของแรง อาร์ เอส ไอ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าแรงขา buy มีมากกว่าแรงขา sell แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปครับ แรงขา sell ก็จะมีมากกว่า แต่เราจะยังรอการ confirm ก่อน ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถ้าราคาเนี่ยอยู่ในช่วงของ ห้าสิบห้าถึงสี่สิบห้า แสดงว่ากราฟเนี่ยลงมาพักตัวเพื่อจะเลือกทาง และถ้าเกิดว่าเขาเลือกทางก็จะมีการแรงซื้อหรือแรงขายมากกว่ากัน เขาก็จะเลือกทางฝั่งนั้น ถ้าราคาครับของ อาร์ เอส ไอ มันขึ้นไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรง buy เข้ามาแล้ว แต่เราจะรอให้ถึง ห้าสิบห้า นะครับ เราจะช่วยเราจะเข้า follow ในช่วงนี้นะครับ ก็คือ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ของค่า อาร์ เอส ไอ จะมีสัญญาณ Signal ฝั่งขา buy เข้ามาโชว์หรือแสดงให้เห็นครับ ส่วนฝั่ง sell ครับ เราจะใช้สัญญาณช่วง สี่สิบห้า จนไปถึง ยี่สิบห้า เป็นสัญญาณ Signal ฝั่งขา sell ให้เราครับ ก็จะแสดงผลออกมาเป็นสีให้เราเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกในในก่อนหน้านี้ของสัญญาณตั้งแต่ D เปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปครับ ส่วนสัญญาณ ซี ซี ไอ ครับ Community Channel Index ก็จะเป็นสัญญาณอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเอามาไว้กรองนะครับ ก็คือถ้าอยู่ในช่วง หนึ่งร้อย แล้วลบ หนึ่งร้อย นะครับ สัญญาณตรงนี้ก็จะเป็น เป็นการส่งสัญญาณ sideway ครับ แต่ถ้ากราฟเลือกทางครับ ทะลุ หนึ่งร้อย ขึ้นไป เราจะส่งสัญญาณ follow buy ครับ จนไปถึง สองร้อย ตรงนี้นะครับ และถ้ากราฟลงต่ำกว่าลบหนึ่งร้อย จนไปถึงลบสองร้อย เราจะไป follow sell กัน สัญญาณตัวนี้ครับ เราใช้ ซี ซี ไอ ใน time frame สามสิบ นาที มาแสดงผลในช่องของ UnicornDashboard ซึ่งนะครับก็จะเป็นตัวกรองอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สัญญาณ D เปอร์เซ็นต์ Fibo Day อาร์ เอส ไอ และ ซี ซี ไอ เป็นตัวเลือกเสริมในการดูเทรนของกราฟในคู่สกุลเงินนั้นๆนะครับ จะเลือกหรือไม่เลือกมาใช้งานก็ได้ ถ้าเราเลือกใช้งานนะครับ ตัวกรองยิ่งมาก คุณภาพของกราฟยิ่งชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราลดตัวกรองหรือสัญญาณสัญญาณครับ มันก็จะทำให้เราขาดคณะกรรมการในการคัดกรองลงไป ก็ลองพิจารณานะครับในแต่ละผลิตภัณฑ์ ในแต่ละคู่สกุลเงินก็จะแตกต่างกัน และช่วงเวลาของตลาดด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นสัญญาณสัญญาณในส่วนของ UnicornDashboard ที่จะนำมาให้ทุกๆท่านได้ใช้งานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากไว้ด้วยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจติดตามโค้ชแจ็คกี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ชแจ็คกี้เอฟเอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ทางช่องทาง YouTube ครับ โค้ชแจ็คกี้เอฟเอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ติดตามนะครับ ในลิงก์ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับ ใน Facebook ครับ เทรด Forex ด้วยโปรแกรม UnicornDashboard by Coach Jacky นะครับ ก็ตามลิงก์นี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่ช่องทางของ ไลน์ Open Chat นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง ไลน์ Open Chat ที่แสดงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ โค้ชแจ็คกี้ เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ รหัสเข้าสู่ห้องกลุ่มของเราก็คือ Unicorn แปด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ